สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆโลกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตอนบ่ายนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณานะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์ หรือนะคะ ใครจะสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เธอน่ารักมากๆเลย เธอเป็นคนน่ารักนะ ฉันชอบในความน่ารักของเธอ ชอบในความเป็นกันเองของเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอรักคนอื่นหรือเปล่า มีคนอื่นไหม ฉันก็ไม่รู้หรอก เดาใจเธอไม่ถูก ไม่รู้เธอคิดอะไร มีใครหรือเปล่า โสดหรือเปล่า แต่เธอก็ขยันมาอ่อย ขยันเข้ามาอยู่ในความคิดของฉัน เข้ามาอยู่ในหัวใจของฉัน ฉันคิดอะไรก็คิดถึงเธอไปหมดเลย ไม่ว่าเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ฉันก็คิดถึงเธอ มันเหมือนเป็นการอ่อยโดยไม่ตั้งใจอะ แต่ฉันก็เอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยอะ แล้วก็ฉันไม่รู้เลยว่าเธอแบบคิดยังไงกับฉัน เพราะว่าเธอไม่ค่อยแสดงออก เธอเก็บอาการมาก หรือเธออาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ จนฉันเดาใจไม่ออกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เธอรักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันน่ะอยากเป็นแฟนกับเธอนะ ถ้ามีโอกาสพูดได้ หรือว่าเธอมีโอกาสให้ฉันพูด ฉันก็คงอยากจะขอเธอเป็นแฟน เพราะว่าฉันเองก็อยากมีโมเมนต์ อยากคบกับเธอนั่นแหละ แต่ว่าฉันเองก็เป็นคนแสดงออกไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ก็รักนะ แต่ว่ารักนะ แต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แล้วก็ไม่รู้ว่าแสดงออกไปเธอจะรับรู้ไหม แต่ฉันน่ะ จริงจังกับเธอนะ ถึงขั้นอยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวเลยล่ะ ถ้าเธอให้โอกาส คืออาจจะดูเหมือนเวอร์นะ แต่รู้สึกแบบนั้นจริงๆ รู้ว่าหลายๆอย่างเราอาจจะยังไม่เหมาะสมกันหรอก แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความรู้จักกันได้ ถ้าเธอให้โอกาสนะ เพราะว่าฉันน่ะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าฉันชอบเธอจริงๆ และฉันก็คิดถึงเธอตลอดเวลาเลย เอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย มันรู้แหละว่า มันจะแบบ ยากอะที่จะให้เธอแบบว่าสนใจ แต่ว่าฉันเองอะก็มีเธอไปแล้วจริงๆอะรักเธอไปแล้วจริงๆ ตอนนี้กำลังรวบรวมความกล้าที่จะแสดงออกหรือสารภาพรักอยู่นะ เพราะฉะนั้นเธอรอฉันอีกนิดนึง ฉันน่ะพุ่งตรงไปที่เธอแน่ๆ สารภาพรักกับเธอแน่ๆ ขอเธอเป็นแฟนแน่ๆ แล้วในอนาคตเนี่ยคือวางแผนที่จะจริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยนะ คือแบบแต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือให้คุยกับเธอได้ก่อน ให้ ขอเบอร์ขอไลน์หรือขออะไรโซเชียลเธอได้ก่อนเพื่อที่เราจะได้คุยกันสื่อสารกันให้ได้ก่อนเนี่ยคือสิ่งที่ฉันคาดหวัง นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีกัน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีเมษนะคะ กรกฎเด่นมากเลย ราศีตุลนะคะ ราศีเมษก็เด่นนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย